สวัสดีจากตุรกีเจ้า บรรยากาศข้างนอกส่องบ่ได้หลายเนาะ โรงแรมนี่นะ กระจกก็บ่ใจ้มีหื้อเน่อ ต้องเอาอันนี้ส่องเนาะ นัดบอกว่าจะเบรกฟาสต์เนาะ กิ๋นข้าวเจ๊าต๋อน 9 โมงเกิ่งเน่อ ต๋อนนี้บ่ได้ยินเสียงอะหยังกับข้าวเลย บ่ฮู้ว่าเฮาจะได้กิ๋นก่อ จะกิ๋นบ่ได้กิ๋นก็ขอตากิ้วก่อนละ <coughs> เดี๋ยว 11 โมงเฮาต้องเช็คเอาท์เนาะ ฟังเรื่องเล่าโรงแรมไปเน่อ ผ่อในฮูปอย่างงามเน่อ แต่พอมาจริงๆ แล้วตกใจ๋มากเลย กั๋ว แต่คนตี้ไปฮับกับต้อนฮับน่ะดีนะ รู้สึกดีนะ แล้วก็มาค่ำมา มีผู้สาวมาเยียะกับข้าวหื้อกิ๋น เฮาก็ได้กิ๋นข้าวคลุกข้าวโพด ก็อะหยัง คลุกเคล้าข้าวโพด แล้วก็ไก่สองชิ้น ไก่ทอด แล้วก็บอลชีสอีกอะ น่าจะเป๋นไก่เนาะ เปิ้นปั้นๆ แล้วก็มีชีสตังในเนี่ย แล้วก็ซุป ซุปนี่น่าจะซุปอันมะเขือเทศเนาะ ก็กิ๋นไป แล้วก็แหมอย่างเปิ้นเอามาหื้อลอง บ่จ่างบ่ มันเป๋นอะหยังเหมือนมะถั่วปั้นแล้วก็คลุกผักใบหยัง ก็ลำของเปิ้นนั่นเนาะ ของเฮา แต่มันก็บ่ค่อยได้กิ๋นเนาะ ก็ว่าบ่ลำมันเนาะ ต๋อนตี้มาน่ะน้ำยังบ่ได้เลย จริงๆ แล้วโรงแรมมันจะต้องได้น้ำฟรีสองขวดเป๋นเรื่องปกติเนาะ ผ้าเช็ดตั๋วสีขาวเนาะ นี่บ่ เป๋นผ้าเช็ดตั๋วอย่างใจ๊บ้านเนี่ยนะ ผ้าเช็ดตั๋วเนี้ยก็บ่ได้ใหม่เด้ สรุปแล้ว พอคนตี้ต้อนฮับเฮาปิ๊กมาบ้าน เฮาก็ถามว่า มีก้าเฮาหรือเปล่าตี้เข้ามาพักนี่ เขาบอกว่าต๋อนเนี้ยมีแต่เฮา แต่เมื่อคืนดึกๆ อะ จะมีคนมาพัก จะมีคนมา เฮาก็ อ๋อ ก้าอี้เนาะ ก็ถามว่า อันนี้เปิดใหม่หรือเปล่าอี้เนาะ เปิ้นก็ว่า ได้ 1 อาทิตย์ เปิดก่ำลังได้ 1 อาทิตย์ อ๋อ ก็ถึงว่า แต่เปิ้นอู้ดีเนาะ เฮาก็รีแลกซ์ละ ผ่อนคลายอะกะ รู้สึกผ่อนคลาย <coughs> ตกดึกมาเฮาก็ได้ยินเสียงคนขึ้นมาเนาะ ลากกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็มี เฮาก็บ่ได้ลุกไปเด้ เฮาก็เงียบๆ ผ่อในห้องไว้นี่ ก็มี พอเฮาใค่เยี่ยวมัน เฮาพอเปิดประตู๋ออกไป ป๊าดโธ่ กระเป๋า รองเท้า สะปะสะเปดนะ มันเป๋นบ้านเลยเนาะ เกลื่อนเลย เฮาเปิดกระเป๋าเข้าไปอะ นี่อู้ก้อยๆ เหมือนเล่าขวัญเลย แต่ก็ฟังไว้เนาะ ถ้าใผต่อเครื่องตี้ตุรกีอะ ก็เลือกโรงแรมตี้มันถ่ายรูปหน้าโรงแรมทุกอย่างเลยว่า ก๋าในห้องนี่บ่ปอนะจ๊ะ เฮาต้องเอาแบบพิจารณาหลายๆ อย่างนะ อ่านดีๆ อันนี้แบบจองผังจองฮีบ จองวันวาเมื่อเจ๊าต๋อนรอขึ้นเครื่องน่ะ เพราะว่าสายก๋านบินเปิ้นบ่รับผิดชอบอยู่อะ สามีว่านะ เฮาก็เลยจัดก๋านเนาะเอะ ก็เลยได้เนี่ย <coughs> โอ้ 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 ลำไหมล่ะ สวยแล้วเนาะ ขอบคุณเจ้าตี้เข้ามาฟังเนอะ มันเป๋นประสบการณ์แรกตี้ได้มาทรานซิตตี้ตุรกี คือใก้จะผ่านไปละอี้เนี่ยเนาะ